สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้ป้าหญิง จะมาพามาทำดินปลูก ฉบับสำหรับป้าหญิงคือง่ายๆ ผู้หญิง ทุกคนทำได้หมด หนึ่ง แต่ของป้าหญิงนี่คือจะง่ายๆนะคะ ส่วนผสมจะไม่มีอะไรมาก จะเริ่มจากแกบ ซึ่งเป็นแกบดิบที่หมักแล้ว ป้าหญิงจะเอามาหมักเป็นกองไว้อย่างนี้ กองเนี้ย ก็คือป้าหญิงหมักไว้แล้วประมาณ เอ่อ เกือบสิบเดือน เพราะว่าป้าหญิงจะหมักไว้หลายกอง กองนู้นก็ใช่ ตรงนี้ นี่ นี่ก็มีอีกหนึ่งกอง คือจะกองไว้ กองหมักหมักทิ้งไว้หลายกอง แต่ใช้หมดไปหลายกองแล้วค่ะ กองนี้คือเป็นกองล่าสุดที่ใช้อยู่ ก็หนึ่ง จะมีแกบดิบที่หมักให้เป็นแกบเก่าแล้วนะคะ หมักกับขี้วัว สอง หน้าดิน หน้าดินขุดเอาในพื้นที่นี่แหละค่ะ สาม อันนี้คือปุ๋ยหมักแม่โจ้ ซึ่งก็ทำเอง สายเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็คือหนึ่งเหนื่อยหน่อย ตอนทำทำปุ๋ย แต่ว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันเนี้ยเป็นปุ๋ยหมักแม่โจ้ที่ เอ่อ ใช้สามอย่าง คือหญ้าที่เราตัดนะคะ หญ้า ฟางข้าว แล้วก็ใบไผ่ เพราะว่าสวนป้าหญิงจะมีไผ่เยอะ ป้าหญิงก็จะกวาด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 มากองรวมกันอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาขึ้นกองนะคะ ก็จะมีแค่สามอย่าง อันนี้คือดินดินปลูก ดินปลูกของป้าหญิงนะ จะมีแค่สามอย่างแค่นี้แหละค่ะ ผสมกันง่ายๆ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันซึ่งป้าหญิงก็จะใช้นี่แหละค่ะ อย่างส่วนแต่ละอย่างอย่างละส่วนอย่างละส่วนเท่าๆกัน ดินหนึ่งส่วน แกบดิบหนึ่งส่วน แกบดิบเก่านะคะ แล้วก็ปุ๋ยหมักแม่โจ้อีกหนึ่งส่วน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยแหละค่ะ ของป้าหญิงก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนผสมอะไรมากมาย เพราะว่าหนึ่งในพวกแกบดิบเนี่ย เนี่ยสังเกตดูจะมีราขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นพวกจุลินทรีย์อยู่แล้ว เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ท้องถิ่นซึ่งมันมันมีประโยชน์อยู่แล้ว ที่มันช่วยในเรื่องเกี่ยวกับพวกเชื้อโรคอะไรเงี้ย คือทำมันทำให้ดินเราแข็งแรงอยู่แล้วไงคะ หน้าดินนี่ก็มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว เพราะว่าพื้นที่แปลงเนี้ย หน้าดินอ่ะคือไม่ได้ไม่ได้โดนใช้งานมาหลายปีแล้ว ก็คือพื้นที่เดิมๆมันก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่บ้าง จะมีไผ่มีใบสัก ซึ่งมันก็จะทำให้หน้าดินอ่ะมีใบไม้หล่นลงมาทับถมทับถมกับหน้าดินอยู่ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาผสมผสมกันอย่างเงี้ยแหละค่ะ ให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วก็จะได้เป็นดินปลูก สำหรับป้าหญิงนะ ง่ายๆ แค่นี้แหละค่ะ ส่วนส่วนส่วนแต่ป้าหญิงก็จะมีสูตรสำหรับ ดินเพาะกล้าอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งดินเพาะกล้านี้นะคะป้าหญิงก็จะใช้เป็นหน้าดินหนึ่งส่วน มูลไส้เดือนหนึ่งส่วน แค่นั้นเอง เพราะว่าแถวเนี้ยตอนแต่ก่อนอ่ะก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าวด้วยอีกหนึ่งส่วน กาบมะพร้าวซึ่งที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแถวๆเนี้ย หากาบมะพร้าว หาขุยมะพร้าวพี่ค่ะ หาขุยมะพร้าวยาก ป้าหญิงก็เลยเอ้า ขุยมะพร้าวหายากก็ใช้แค่สองอย่าง ตัดทอนขุยมะพร้าวลง ซึ่งใครถ้าใครหาขุยมะพร้าวได้ง่ายๆอ่ะ มันก็จะช่วยเรื่องความความชุ่มชื้นในการเป็นดินดินดินเพาะกล้านะคะ มันจะดีกว่าจะดีขึ้น แต่แต่ป้าหญิงอะหายากป้าหญิงก็เลยใช้หน้าดิน กับมูลไส้เดือนสองอย่าง ก็ใช้ทำทีละน้อยทีละน้อยแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะแบบ ถ้าทำทีนึงเยอะๆมันเหนื่อย คืองานผู้หญิงแรงงานผู้หญิงนะคะค่อยๆทำไปดีกว่า อย่าหักโหม เพราะแต่ก่อนสมัยก่อนทำกองใหญ่ๆโอ้โหไม่ไหว ปวดหลัง ปวดเอว ปวดขา นี่ก็เลยค่อยๆทำทีละกองเล็กๆกองเล็กๆซึ่ง ปกติแล้วอ่ะ คนอื่นเขาอาจจะหมัก ผสมดินเสร็จแล้วเขาอาจจะหมักดิน หมักดินไว้ก่อนแต่เนื่องจากป้าหญิงก็ว่าเอ๊ะ แกบเราก็หมักแล้วนะปุ๋ยแม่โจ้เราก็คือพร้อมใช้อยู่แล้ว เราหมักมาแล้ว ซึ่งซึ่งซึ่งปุ๋ยอ่ะ ปุ๋ยแม่โจ้ของป้าหญิงแต่ละกองแต่ละกองเนี่ย ก็คือหมักเกินสองเดือนทุกกอง ล้มกองแล้วก็ทิ้งไว้อีก อย่างน้อยมีมีถึงห้าเดือนทุกกอง คือหมายถึงล้มกองแล้วก็คือยังไม่ได้ใช้นะคะเก็บใส่กระสอบไว้ ซึ่งก็ปลอดภัย ก็คือมันมันเหมือนมันมันเป็นสิ่งที่พร้อมใช้หมดไม่ว่าจะเป็นแกบดิบที่หมักเก่าแล้วปุ๋ยแม่โจ้ ก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้หมักไม่ยังไม่ได้หมักดินก็ผสมกับหน้าดินเสร็จปุ๊บก็ใช้ได้เลย แต่บางคนเขาเขาอาจจะใส่พวกจุลินทรีย์อะไรเพิ่มไปแล้วก็หมักไว้เพิ่มอีก แต่ของป้าหญิงไม่ได้ไม่ไม่ได้หมักเพิ่มค่ะ ก็คืออย่างเงี้ยผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วก็คือใช้ปลูกได้เลย ก็ส่วนมากดินป้าหญิงที่เพาะป้าหญิงเพาะเมล็ดเองนะ เพาะต้นกล้าเองก็คือใช้สูตรนี้ทั้งนั้น ก็ รอดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ รอดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีไม่มีต้นต้นตาย นอกนอกจากว่าเออถ้าเกิดเมล็ดพันธุ์ไม่ดีเออก็อาจจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่งอก งอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะผู้ผิด มันอยู่ที่เมล็ดพันธุ์ด้วยแต่ถ้าเกิดอันไหนที่ที่งอกมาแล้วคือไม่มีตาย ก็คือคือสูตรเนี้ยใช้ได้ง่ายๆค่ะ สำหรับคนที่แบบไม่ชอบอะไรยุ่งยาก เดี๋ยวป้าหญิงจะให้ไปดู เอาละค่ะ เรียบร้อยเนี่ย อันนี้ อันนี้ป้าหญิงก็ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้แหละ ดินปลูกป้าหญิง จะปลูกในกระถางหรือจะทำเป็นแปลงปลูกขึ้นมาใหม่ก็ประมาณนี้ นะคะ ก็จะมีเนื้อดิน เนื้อดินแกลบดิบ ปุ๋ยหมักแม่โจ้ สามอย่าง เนี่ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวป้าหญิงจะพาไปดู ดิน ดินเพาะกล้า ซึ่งใช้หน้าดินกับ มูลไส้เดือน อย่างละส่วน หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้ ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ออกมาประมาณนี้ นะคะ ส่วนนี้เห็นไหม นี่คือนี่ อันนี้ มาดู นี่คือดินปลูก ดินปลูก เห็นไหมคะ ดินปลูกที่ใช้อยู่ ต้นก็จะงามอยู่ ส่วนอันนี้คือดินเพาะกล้า อันนี้อะค่ะ เนี่ย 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 ต้นไม้ที่ป้าหญิงปลูกผักที่ป้าหญิงปลูกนี่ก็คือใช้ดินสูตรนี้ทั้งนั้น นะคะ ง่ายๆ ใครก็ทำได้ค่ะ ไปรอชมป้าหญิงคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ